กลับมาที่อาคารมารินนท์ทาวเวอร์ 2 ครับ ช่อง 28 ถ่ายทอดสดศึกดำเดือด มาถึงประเภทแขกรับเชิญแล้วประเภทนี้
ครับ
คนที่ได้แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท เงินจำนวนนั้นจะนำไปมอบให้กับองค์กรการกุศล
ครับ
ที่ผู้ชนะเป็นคนเลือกนะฮะท่านแรกของเราวันนี้ครับ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท TPS Machine Tools เป็นบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องจักรกลโรงงาน พบกับคุณนรัตน์จิระนารักษ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นรัตน์ครับ
ผู้ต่อสู้ของ คุณนระ ก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีนะครับ
ครับ
คุณที่รัก
บุญปรีชา
บุญปรีชา
สวัสดีครับ
มาถึงรอบตัดเชือกแล้วนะฮะทั้งสองคนตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะมอบหน้าที่ให้กรรมการครับ
ครับต่อไปก็เป็นคู่ที่สองนะครับเป็น ประเภทแขกรับเชิญนะครับ ซ้ายมือนั้น คุณรัตน์ จิระนารักษ์นะครับ แล้วก็ ขวามือคุณที่รักบุญปรีชาพูดถึงฝีมือต้องบอก เกริ่นไว้นิดนะครับว่าคุณรัตน์นั้น เนี่ยครับแต่เปิดไม่ดีคุณรัตน์นั้นลูกเปิดแพ้คุณที่รักนะครับ พูดถึงฝีมือแล้วคุณรัตน์นั้น น่าจะ ชำนาญเกมกว่านะครับ หมายถึงว่าเนี่ยครับดูการวางไม้วางมือ แต่ดำลูกเดียวนั้นไม่แน่ครับอะไรก็เป็นไปได้ แขกรับเชิญนั้นใช้กำหนดเวลา4นาทีนะครับถ้าหากว่าภายใน4นาทีไม่รู้ผลแพ้ชนะก็ต้องใช้ วิธีขึ้นชิ่งครับ จะว่าจอก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าขาว กับดำนั้นใกล้กันมาก ต้องเช็ดบางนะครับ ถ้าเช็ดลงนี่ ดูทางวางไม้วางมือแล้วโอ้โห บางกว่า แล้วขาวดูครับแม่ยังยากอยู่ โอ้โหแทงได้บางกว่านะครับ ลูกนี้ไม่ใช่ลูกง่ายนะครับคุณธีรักถ้าจะแทงจริงๆต้อง ให้บางฉิวเลย ต้องให้บางฉิวเลยนะครับไม่งั้นไม่ลง เอาละครับว้าวพลิกล็อกนะครับคู่นี้ ถือว่าพลิกล็อกนะครับคุณที่รักนั้นเป็นรองแต่เอาชนะได้
ลุ้นจนหยดสุดท้ายก็วินาทีสุดท้าย
ครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนว่าพี่ที่รักมาในฐานะ Lucky Loser นะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ lucky อีกแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> โชคดีฮะคือลูกที่ผมแทงมาเนี่ยผมกะตบลงเลยนะฮะผมทิ้งน้ำหนักแบบไม่ห่วงลูกต่อไปเลยเพราะฉะนั้นมันเลยจ่อ
ครับ ถ้าได้แชมป์เงินรางวัลจะไปให้องค์กรไหนดีฮะ
ก็ตั้งใจไว้ว่าบ้านคนชราบางแคครับครับ
พี่นรัตน์วันนี้
ครับ
ไม่ lucky เนาะ
เกิดอะไรขึ้นครับคิดว่าจ่อไหมครับตอนก่อนแทงคิดว่าลงไหม
ก็ ลูกก็ประมาณสัก 70-80%
อ๋อ
ก็พยายามเช็ดบางอยู่
เลยบางเลย
บางเกินไป
บางเกินไป
ยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดูช็อต replay กับคุณศักดาครับ
ครับเนี่ยครับเราดูนะครับแทงเช็ดได้บางกว่านี่ครับพอบางแล้วดำก็เลย ไม่ไปไหนนะครับไปอยู่ตรงนั้น ทำให้ คุณที่รักนั้น เล่นไม่ยากนะครับ เรามองไกลๆเหมือนกับติดชิ่งแต่จริงๆแล้วไม่ติดนะครับนี่ครับ